แซ่บบ่เท่า แซ่บบ่ แซ่บอยู่ <laughs> แล้วเขาก็มากินอยู่ที่บ้านทุ่งเนาะ กินกันสี่ห้าคนประมาณนี้ทุกคน มันจะเป็นร้าน
สี่คน
สี่คนนะทุกคนบ่มีหยัง นี่ถ้าพี่ก็คือ ก็คืออยากเข้าแล้วก็คือกินก่อนแล้วทุกคน
อยู่ตั้งแต่เช้าเหรอ
นี่ตั้งแต่เช้าแล้ว
ร่องท้องมาแล้วมันก็หิวมากเลย ถ้าขับรถ
นี่นนผู้นี้ผู้นี้กับผู้นี้ผู้ใดงาม เฮ้ยเฮ้ยผู้นี้ ผิดกระเด็นผิดผิดประเด็น แล้วคนนี้ คนนี้กับคนนี้คนไหนงามว้าวคนงาม
ผมเคยถึงตา
ผู้นี้ได้งามอยู่อะ
เอาขึ้นมา อันน่ะเอาขึ้นมา
ผู้บ่าวเนาะนี่ผู้บ่าวหล่อ นี่ไอเกมเอ้าเฮ้ย เอาเอานี่นี่ นี่เออ มีแต่คนหล่อๆนะทุกคนนะ อันนั้นก็หล่อหล่อ ว่าไม่หล่อลี่นะทุกคนหล่อแท้หล่อว่ะนี่
เป็นยังคุณสาว เป็นยัง
เป็นอย่าง
เป็นยัง
รถเท่ปะ
เป็นยัง น้ำมันเบิดบ่
เอาเย็นเดี๋ยวเนาะบัดนี้เนาะ อ๋อโอ้ลบลบ
ลบมา
โอ้ย เย็นเลย
<laughs> บ่มีน้ำมันซะในรถ
มาจะเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเฮาจอด บ้านอยู่ไส มันทงบ่
บ่ยัง อ๋อ
โอ้สิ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 ไปเอาน้ำมันบ่เนี่ย
โดย
ไกลบ่
อืม บ่
บ่ไกลเนาะโอเคโอเคบ่ไกลได้อยู่เดี๋ยวขี้ฝุ่นเฮายังไปไหว ฝุ่นขี้ฝุ่นใครแน่แต่มันอยู่
แต่บ้านเขาก็ใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าตอนนี้เขากำลังซุกไปที่ร้านขายน้ำมัน อ่า อู้ลงเขาเลยอู้
โอ้ มันฮอดมันฮอดร้านขายน้ำมันแล้ว
ไปแล้ว
อ่ะเด้อร้านขายน้ำมันใกล้ๆอ่ะ นี่ฮอดเราดิโอ้
ตอนนี้ก็คือขี้ฝุ่นแห้งขี้ฝุ่นลายแห้งนะทุกคน ฝุ่นแดงแดงเลยอะ กับต้นไม้แถวนี้ก็จะมีแต่สีขี้ฝุ่นล้วนๆเนาะ เอาทุกคนแล้วเฮากะไก่บ้านหน้าด่านหน้าธิดาไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วสถานีต่อไปก็คือบ้านทงนั่นเองนี่ตอนนี้คือไกด์จะฮอดแล้วผู้กี่คน ไป อ้าวฮอดแล้วทุกคนไกลแล้วไกลแล้ว โอ้ ฮอดแล้วน้ำมันสีแดงทานน้ำมันสีแดง ไป นี่ เอ๊
นี่มองกินข้าวเฮา
เลี้ยวเขาเลยฮอดแล้วเฮือนพ่อเฒ่าเฮาทุกคน ไป
นี่วะ
แม่น ทำไมคนมาอยู่อ้าว
จำไม่ได้
พ่อเฒ่าจื้อเฮาบ่ได้ทุกคนนี่พ่อเฒ่าก็นั่งอยู่นั่นน่ะแล้วเฮาก็มาฮอดแล้วเป็นจังไดเส้นทางการเดินทาง
จื่อไม่ได้ขี่ รถฝรั่งมา
<laughs> ขี้ฝุ่นเต็มเลย <laughs> คนขับแห่งขี้ฝุ่นเต็มเลยล่ะนี่
อ๋อ
บรรยากาศก็คือแบบ อยู่กลางดินแดงนะทุกคน ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว คุณน้องงุยก็ได้เลาะเลยน้องงุย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาพ่อเฒ่าทุกคนเราจะไปกินข้าวทางเทิงพุ่นละ ไปเดี๋ยวจะ ขึ้นไปหาพ่อเฒ่าเด้อ อึบอึบปลดเกือบก่อนแป๊บนึง
นี่เป็นโฮมสเตย์นะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหา พ่อเฒ่านั่นเองเนาะพ่อเฒ่ากับบ่จื้อเฮาแล้วแหละเฮามาสุดใดกับเรากับบ่เคยจื้อเฮาแล้วทุกคน นี่ทะแดน พ่อเฒ่าจื้อเฮาบ่
โอ้มันเหลือหัวยังหนุ่ม
ฮะ
เหลือหัวยังหนุ่ม ยัดเหลือหัว
เฒ่ากินข้าวละ
อืม
กินข้าวละ
เขา
กินข้าวละ ยังให้กินข้าวนะเดี๋ยวเฮาจะเอาข้าวให้กินเด้อ กินข้าวสวยเนาะ
อืม
อืม นี่
น่ากิน
อ่าเดี๋ยว
มันหดสองคำสั่ง
นี่กินหลายๆแล้วพ่อเฒ่าก็ได้กินหลายๆเด้อ ไปเดี๋ยวเราจะไปแต่งผ้าข้าวนะทุกคน
กินเลย
กินแล้วก็กินอีกเดี๋ยวเราซื้อขนมมาตอนอีกได้เอาขนมมาตอนอีกได้
อ๋อ
อืมอันนี้ก็จะเป็นพ่อเฒ่าของเราเองทุกคน
อืม
<laughs> นี่อารมณ์ดีได้อารมณ์ดีคือเราเลยล่ะ
อืม
นี่ อึ๊บ อึ๊บ อ่าเดี๋ยวเราจะแต่งผ้าเข้ากินนะทุกคนแล้วก็จะแต่งผ้าเข้าให้พ่อเฒ่านำนะทุกคน เราก็เอาอันนี้ทุกคนให้พ่อเฒ่ากินนะจ๊ะ นี่ <laughs> กินขนม แซ่บบ่เฒ่า แซ่บบ่ แซ่บอยู่ <laughs> พ่อเฒ่าดีไข่เนาะพ่อเฒ่าเนาะดีเลยเนาะกินข้าวหลายๆเด้อ อืม พ่อเฒ่าก็ดีไข่นะทุกคน ส่วนนั้นเขามากับเราก็เป็นไข่เนาะก็ กินข้าวบ่หลาย นี่ทีนี้เราก็เลยแบบมาสุดใหม่เราก็เลยเอาหมากไม้ขนมแล้วก็นมมาให้พ่อเฒ่ากินหลายๆเลยนี่ แล้วก็กินกินกินนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะอ่า นั่งกินข้าวจังน้อยจะได้แล้วเกี่ยมออกเดินทางประมาณนี้ทุกคนก่อนอื่นกะ ให้พ่อเฒ่ากินข้าวก่อน อืม
เนาะ
อืมแซ่บเนาะแซ่บอ่ะ
ไอเลี้ยงเป็นมันจะตีโผล่เมืองโหแดงก็โต
นี่ ปีโป้
เอ้าเลี้ยงแต่ตีโผล่
แซ่บจะหลับ
ตีโผล่เขาปีละ
กินนะกินนะคะซื้อมาหลายเลย มีนมนำเลย กินเลยกินเลยกินเลยหลาย กินหลายเลย
เขามีอยู่
อ้าวได้เวลากินข้าวแล้วจ้านี่ก็คืออาหารที่เราซื้ออยู่ที่หัวปูนากายนะคะ แล้วเราก็มากินอยู่ที่บ้านทงเนาะ กินกันสี่ห้าคนประมาณนี้ทุกคน มันก็จะเป็นร้าน
สี่คน
สี่คนนะทุกคนบ่มีอย่าง นี่ถ้ามีก็คือ ก็คืออยากเข้าแล้วก็คือกินก่อนแล้วนะทุกคนประมาณ
หิวอะ หิวจะได้เซาเหรอ
นี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
เพิ่น ล่องท้องมาแล้วมันก็จิ้วๆหน้าก็ <laughs> ขับรถ
อ้าวได้เวลากินแล้วลุยเล
เอามาลุย ไปเลย
ย
ตะแดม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 มาเด้อตาเด้อคุณตากินข้าว เอาบ่ได้ยิน
เราเราไม่ได้ยินแล้ว เราโบจื่อไผ่แล้ว
เออเกือบร้อยปีแล้วเนาะ
เอาทุกคนมากินน้ำกันจ้า แซ่บแซ่บ
เนี่ยอร่อยมากอร่อยมาก
อืม อืมแฮะ คือก็สมพักคุณนะ
เขาเอ็ดอันโฮมสเตย์ถึงแล้วบ่หมู่บ้านนี่
ถึงแล้ว ดีเนาะได้ได้มือหยุดเนาะ
อ้าวทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะนี่ก็คือมานั่งกันมานั่งดิ้นอยู่ทางนอกเนาะก็เศร้าหมอกเศร้าเมื่อยไปประมาณนี้ทุกคน แล้วเราก็จะไปเฮือนป้า ก็ว่าจะไป ดินน้ำป้าแหล่จักหน่อยจักไหนเนาะแล้วก็จะออกเดินทางประมาณนี้ทุกคน ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าป้าแหล่จะอยู่เฮือนหรือบ่เนาะทุกคน นี่ ไป หาป้าแหล่เบิ่งโน่เราสิอยู่เฮือนบ่เนาะ แล้วก็จะไปอ่ะหาป้าเพียรเนาะทุกคนเฮาก็บ่มีของตอนเนาะกับป้ามีแต่หมากไม้สองหมากเนาะทุกคนก็น่าจะให้ป้าคนละหน่วยประมาณนี้นะทุกคนก็จะให้คนละหน่วยประมาณนี้แหละก็เฮาก็ของฝากเฮาก็ซื้อมาบ่หลายประมาณนี้ทุกคน ป้าก็คงสิตื่นเลยเนาะอ้าวเอามาได้จังไดประมาณนี้นะทุกคน นี่ อยู่เฮือนบ่นะเอ้ยปอมนี่นะ น่าจะบ่มีใครอยู่เฮือน พุ่นน่ะป้าเฮา ไอแฮม ไอแฮมไอแฮม จ๊ะเอ๋
วันนี้มาทายได้ไปตันนุ่งเสื้อนุ่งเอ้ยเลย
เออ
เออ
มาลีนเฮือนปลาเนาะ
มันนุ่งเสื้อนุ่งเสื้อเลยมาจะอาบน้ำ
เออมาแต่อาบน้ำน่ะนี่ กินยัง
กระเป๋าไป
ขนม
แซ่บอ่ะ
สิหาย
คือหน้าหมอได้ คือมอมแมมฮะ
เอาเนี่ย
นี่อันนี้ไอเอาขนมให้เอานมให้นบก่อนขอบใจขอบใจ
เออ
อ่าขอบใจเด้อ
ไปนะ
thank you so much เออ
เอา เอาวะ
ไอ
เอ็นั่นได้เอาแกะเพิ่น
ไอ้นน นบก่อน
โอ้ยเหือนเพิ่นคักๆเลย
ขอบใจเด้อวันนี้ ขอบใจเด้อไหม
เออเอา
เออ
ว่าไม่
เขาบอกว่าไปห้องน้ำก็ไปเข้าห้องน้ำเขา
ว่าไม่ ขอบใจเด้อ
มามาเลย
ขอบใจเด้อ
เออ
ขอบใจเด้อ
ว่าดังๆว่าดังๆไหน
แกะเปลี่ยนอยู่วะแกะเปลี่ยนอยู่วะ
ว่าดังๆไหน ว่าดังๆขอบใจเด้อ
บนเคี้ยวเคี้ยวนะกินขนมอะไรเคี้ยวในเฮียนไปเลย
เคี้ยว เคี้ยววองอีก
อืม
ขอบใจแม่ เออขอขอบใจค่ะ
เอาทั้งสิกินอะไรทั้งสิกินช็อกโกแลตทั้งสิกินหวานเย็น
แม่ เออ แค่ฮักเออเออแค่ออกแม่แค่ออกอืม
อื้อหือ ปัญญำปัญญำในขาม
เกี่ยวออกเนี่ย
เคี้ยวออกเคี้ยว
อืม ผู้นี้
หอมแก้มนะ
ผู้นี้กับผู้นี้ผู้ใดงาม เฮ้ยเฮ้ยผู้นี้เอาเต้
อุ้ย อยู่เป็นอยู่เป็น
ผิดกระเด็นผิดผิดประเด็น แล้วคนนี้ คนนี้กับคนนี้คนไหนงามว้าวคนงาม
บ่เคยถึกตา
คุณนี่ได้งามอยู่วะ
เอาขึ้นมาอันนั้นเอาขึ้นมา
โอ้
ฮะ เอาขึ้นมาดีโยเข้ามา
โมอย่าอย่า
อืม
ให้ลีนะให้ลีเลย
รอยใหญ่มากนี่
อืม
ขนตายาวๆนี่
ไหนผู้สาวอ่ะ
อืมนี่นี่ อืมแม่
ว้า
โอ้ยอย่ากัดแห้งเดี๋ยวแก้วสิฮักใจเย็นใจเย็นแก้วมันสิฮักกันนะ
มานะ เฮาเนาะ พวกพวกเราพวกเดียวกัน
แก้วมันสิฮักอย่ากัด
ต้องเข้าข้างกัน
เบิ่งแค่
อย่าได้ให้มัน
ยิงยิงยิงแค่ยิงแค่ลูก
มันสิฮัก
ยิงแค่ นี่ ยิงแค่ลูกเอาหมดแม่
เนี่ยมันกัดเนี่ยกัดหักกันด้วยนะ
ยิงแค่ อืม
มึงกินอะไรวะเขาเนี่ย
วิ่ง
กินอะไรวะนี่
อืมกัดอ่ะ
กินข้าวอะไรบ่
โอ้หลาย
อืม
แน่คนนี้ด้วยกัน
อ้าวแล้วเฮาก็มาฮอตเฮือนปลาเพียนแล้วทุกคนนี่ เห็นอยู่บ่ ปลาเพียนอยู่บ่เนาะ เจ๊ ฮะ เขามานำเขาเอื้อยไอก็จะมาถ่ายคลิป อ้าวกินข้าวอยู่พี่คือหลายคนนะอยู่นี่
มาแม่ จะปั้นเขา
ปั่นข้าวมะ ฮะ
กันไหนไหมนะไปทุกคน มาแม่กินข้าวเลยนะ
<laughs> แล้วป้าเพียนน่ะล่ะ ก็หลายคนเลย
มากินข้าวนะแกงหมูมาแล้ว
คุณนะคุณนะ อ่า ให้ถ่ายแน่คุณนะ คนหลายเลย
ใช่
กินอิ่มเลยได้เท่าไหร่
มาได้ไหมป้า กินบอกกินกันข้าวก็กินไป
ฮะ เพียกินล่ะอ่ะ ป้าเพียนล่ะ
ไม่เท่าไปสวนไปสวน
เออไปสวนมาเลยป้าเพียนบอกอยู่เนาะ
ไปเช้า เขากินไหมล่ะ
กินน่ะกินน่ะ ไปนะ โอ้โห ถ้าพูดคือกินเก่งแท้ไออันไกเสือนไอไอเขิน อุ้ยพี่สาวน้อย แซ่บอ่ะ แซ่บ แซ่บ
มานั่นไหม ยา
กินอะไรอย่างให้ยังกินอันนี้
กินทางไปก่อน
อบหมู
อบหมู สลองปั้นเข้าแล้วเนาะ
อืม
โอ้สลองได้จักเป่า
จักเลย
ได้เก้าสิบ
เก้าสิบ
ได้ร้อยเป่า
พอดีร้อยเลยเนาะ คืนนี้ละเก้าสิบเก้าสิบห้า
เออ ได้ปักหลาย
อืมดีร้อย
ก็สิบห้าก็เอาสี่เปล่าเนาะ
แล้วแล้วมาถามเฮาว่าได้จักเป่า จบ คำตอบของเฮาก็คือห้า <laughs> ได้ห้าเป่าของเฮาอ่ะ เข่าอยู่ด้านหน้าเขาแหละตัวนั้นนกกระจอกกินต่อ
เอามีก็จีนเนาะ
แซ่บอืมแซ่บแซ่บ หมดแล้ว ทางทางคุณมีการเซลเลยนะคุณอะ เมื่อเขากล้องเขาก็ถ่ายเรียบร้อยนี่
ใช่ผมว่านอน
ผู้บ่าวน้อยปะ
มาจะคนปะ
มาสี่คน
น้าพี่ปะน้าผู้ว่าแต่ผู้ว่า
บอก
เลยมา
ผู้บ่าวเนาะนี่ผู้บ่าวหล่อ
โอ้ย
นี่ไอเกมเอ้าไปเลย
โอ้เพื่อน
นั่นน่ะ นี่ เอาเอานี่นี่นี่เออ คุณนะมีแต่คนหล่อๆนะทุกคนคุณนะคุณนะอันนั้นก็หล่อหล่อคุณนะว่าไม่หล่อลิงนะทุกคนหล่อแท้หล่อว่ะนี่หาพูดแห้งหล่อคุณนะไอแกเสื้อแห้งหล่อ หยอกไปนะทุกคน หยอกไปหยอกไปค่ะก่อนกินกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนมีน้ำกินมาเนาะฉันเลยน้ำ
ยำน้ำตู้ให้น่ะ
นี่น้ำ
น้ำเย็นน้ำขาวขาวจังคือไง
เอา กินน้ำดีกว่า อึบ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  ไปก่อนเด้อ ไปก่อนบายเฮาแน่บายบายนะแม่บายบายบายเฮานะแม่หน้าโต๊ะกลางโอ้ยหล่ออยู่อุ้ยซูมใส่สบอเนาะ เมื่อก่อนเด้อไปก่อน มื้อหน้าจึงมาแวะลีนำ โอ้เดี๋ยวได้ผู้สาวอ่ะ นี่ เงินป้าเพี้ยนของเฮากับบ่มีไผอยู่นะทุกคน นี่ ก็เจ้าก็ไปกินข้าวอยู่พุ่นหมดมาจื้อข้าวอยู่บ่ ฮะ มาเล่น มามากับเจ้า อ้าวป้าเพี้ยนมาอยู่เนาะ อืมเอาเดี๋ยวเอามาไม้ให้อ่ะอ่ะ
มาเลย
เอาไม้ <laughs> เฮามีบ่หลาย ไปกันเด้อ
เออ
มื้อหน้าก็เด้อมื้อหน้าจึงมาแวะดินน้ำให้ ไป
เดี๋ยวมากินยิงชั่วเลย
ฮะ
ยิงชั่ว
เออบ่เป็นหยังนั่นแหละ เดี๋ยวมื้อหน้าจึงมาแวะดินน้ำใหม่เด้อ ไป ไปทุกคน ไปเวลาไปแล้วเอาเดินทางแล้วทุกคน ไป ป้าเพียนกับบ่อยู่เนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพูดเอื้ออายกับเจ้าก็สิขึ้นทั้งเทิงพุ่นแหละก็จะกินข้าวเนาะเพราะว่าสลองสลองอ่ะ ปั่นข้าวแล้วเนาะเมื่อเด้อ ไปก็เด้อ โชคดีคือการกินข้าวหลายๆเด้อ <laughs> เออมื้อหน้าจะมาไหม ไป ไปเฮือนป้านางแล้วก็ ลุงของเฮาต่อทุกคน อ่าทุกคนวันนี้ก็คือได้เวลาออกเดินทางกันแล้วนะทุกคน ไปกันเด้อพ่อเฒ่าเมื่อกันเด้อเออเมื่อมันเป็นเมื่อมันเป็นเมื่อว่าผิด <laughs> ไปก่อนไปหน้าตาลก่อนบายอานนท์บายแล้วจึงมาแล้วจึงมาแวะใหม่เด้อนี่ไปไปทุกคนได้เวลาแล้วได้เวลาออกเดินทางแล้วทุกคนไปเส้นทางการเดินทางของเราก็คือยังบ่ทันสิ้นสุดนะทุกคน
หามายังสิมาแวะ ถ้ามีขนมที่หน้าตาลแซ่บ
เดี๋ยวไปเบิ่งเส้นทางการเดินทางไปหน้าตาลกันทุกคนไปไปเลย
แปดคลิปเลยท่านว่าหน้าตาอยู่ไทย
เดี๋ยวพบกันใน อี พี ต่อไปบาย
เดี๋ยวไอ้